สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอคุณครูหนูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เด็กๆทุกคนยังอยู่ในหน่วยนะคะ ความปลอดภัยในยานพาหนะนะคะ ใบงานนี้นะลูกนะที่เป็นเรือนะคะลอยอยู่ในทะเลใช่ไหมคะวันนี้เด็กๆจะได้ทำอะไรมาดูสิคะเขาบอกว่าให้นักเรียนฉีกปะติดรูปภาพเรือลงในใบงานให้สวยงามนะคะ มาดูสิคะว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ สีนะคะเด็กๆสามารถใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ สองนะคะ กระดาษสีค่ะ สีอะไรก็ได้นะลูกนะ สาม กาว สามารถใช้กาวน้ำหรือว่ากาวแท่งก็ได้นะคะ วิธีการทำก็คือนะคะ ให้เด็กๆนะลูกนะ ระบายสีรูปภาพให้สวยงาม จากนั้นนะคะนำกระดาษนะลูกนะ มาฉีกปะนะคะ ติดนะคะ อันเล็กๆแบบนี้นะคะ อันเล็กๆนะคะ อย่าเอาอันใหญ่เกินไปนะคะ อ่ะแล้วเอามาปะติดปะตรงที่เป็นตรงนี้นะคะ จากนั้นเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าใบงานนี้เสร็จสมบูรณ์นะคะแบบนี้ค่ะ เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บผลงานของเด็กๆนะคะ มาส่งให้กับคุณครูหนูนะคะ และให้เพื่อนๆดูในวันที่โรงเรียนเปิดเรียนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ